สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูที่ดินนะครับ แปลง หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับหนึ่งไร่กว่าๆเดี๋ยวจะเราจะเข้าซอยนี้นะครับ ทางเนี้ยมาจากทางพิษณุโลกครับ จะไปเขาค้อทางนี้ครับ แยกแขมสนอยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยนี้นะครับ เข้าไปสักประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงแล้ว เดี๋ยวพาดูบรรยากาศกันนะครับ ติดถนนเลยครับ เสาไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้ มีไฟฟ้า นี่นี่นี่แปลงนี้แปลงนี้ แปลงนี้ จะเริ่มจาก อ่ามีเสา มีเสาอยู่ตรงนี้ ตรงต้นไม้สูงเนี่ย จะมีเสาอยู่ แต่ตอนนี้รกนิดนึงครับ หญ้าขึ้นเร็ว อ่า มีเสาอยู่ เริ่มแต่เสานี้ ยาวไปนี่เลย ยาวมาเลยเสานี้มานิดนึง เลยเสานี้มานิดนึง ก็ประมาณแถวแถวนี้ ประมาณแถวแถวนี้แหละ นะ หน้ากว้างอยู่ครับ ประมาณสักสิบแปดเมตร แล้วก็ยาวเข้าไป ยาวเข้าไปเจอคลอง เจอคลองข้ามคลองไปอีก ข้ามคลองไปอีกฝั่งนู้นก็ประมาณงานกว่าๆฝั่งนี้ก็สองงานกว่าๆครับ รวมแล้วหนึ่งไร่ ยี่สิบสามตารางวา แปลงนี้ อันนี้ป่ามันรกนะครับ ถ้าป่าไม่รกเนี่ย เห็น เห็นวิวนะ เห็นภูเขาด้านนี้ เห็นภูเขาสูงอยู่ฮะ บรรยากาศดีครับ ก็มีรถผ่านตลอดนะ เส้นนี้ไม่ ไม่เปี่ยวนะครับ เพราะว่าเข้ามาจากหน้า ถนนสี่เลนเนี่ยประมาณ แค่ สามร้อยเมตรมั้ง เมื่อกี้ผมวัดมา เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูไมล์รถ นะครับ เข้ามานิดเดียวนะ จากถนนสี่เลน ไฟฟ้ามีครับ สะดวกสบายแปลงนี้ คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน ไม่มีอีกแล้วแน่นอนครับ แปลงนี้
กดติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดที่ดินเขาค้อแปลงสวยๆ